แกมันเห็นนี่พากันจะมา ไปเล่นน้ำกัน
เอาลง
เดินมาด้วยกัน ภาคเลยอ่ะ ดูกวางกวางกวางทุกคน ดูดูทุกคนดูดูกวางกวางอะไรเข้ามาเลยมาใกล้ๆกัน ปุ่นโอ้ปุ่นตัวใหญ่ เฮ้ยมันจนกัน มันจนกันอยู่ใกล้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซูมซูม
ซูมละ
อ่ะอ่ะอ่ะมันเล่นกันกัน
อืม
เล่น ตูดทับดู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 มันเล่นกันนี่ ตัวปูกับตัวแม่น่ะ
อันนั้นจนจนกันจน
จีบกันอยู่
จนจนเอาใครแพ้ใครชนะจน
จนที่ไหนนั่นมันตัวแม่
นั่นจนกันนั่นน่ะ
นะ สวยไหมคะ สวยไหม